กินร้อนของแท้ครับพี่น้อง ร้อนบ่ร้อน เบิ่ง เบิ่งขอบหม้อพี่น้อง ร้อนจนไหม้ <laughs> ร้อนของแท้จริง ฟดอกๆ ฟ้อนจนไอ้ฝนตก โอ้ย คักหลาย คักหลาย เฮ็ดครั้งแรกพี่น้อง งมๆ สาวๆ เฮ็ดเมนูครับ ไข่ตุ๋นสูตรพิสดาร <laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาครับ แซ่บขนาดเลย หม้อบักใหญ่หนึ่ง สูตรไข่ตุ๋นกระทะหม้อไฟครับ แม่บ้านเพิ่นลองมาสูตรใหม่ครับพี่น้อง คิดเมนูไปเรื่อยๆ วันนี้ได้เมนูไข่ตุ๋นหม้อไฟ ข้างล่างครับพี่น้อง นี่ ส่วนนี้ก็อุ่นไฟเตาถ่านไฟตรงไหน มาเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี่ครับ โอ้ย ฮ้อนอีหลีครับ ฟดอกๆ เลย สีสันเป็นตากินบ่พี่น้อง โอ้ย เนี่ยไข่ตุ๋นหม้อไฟของแท้พี่น้อง โอ้ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง บ่ลองบ่รู้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เพื่อคลิปมันปังเนาะ ครับ ไข่เจียวยังเป็นล้านวิว นี่ไข่ตุ๋นลงทุนหม้อไฟขนาดนี้ อย่าว่าแต่ล้านวิวเลยครับ เบรกบ่อยู่เลยพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว จวดๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ